ท่าคันศรหรือท่าธนู ท่าเตรียม นอนคว่ำลงไปกับผืนเสื่อ นำมือทั้งสองวางแนบข้างลำตัวหลังเท้าราบ คลายกล้ามเนื้อต้นขา โดยพับส้นเท้าทั้งสองมาแตะก้นให้มากที่สุด มากที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วหยุดนิ่ง พับเข่าเข้ามา เอามือขวาไปแตะหลังเท้าขวา มือซ้ายแตะหลังเท้าซ้าย เตรียมตัว ท่าคันศรหรือท่าธนู หายใจเข้า หายใจออกยกเข่ายกคาง ยกอก ยกไหล่ยืดหัวไหล่ขึ้นไปให้น้ำหนักอยู่ที่หน้าขา ค้างท่าไว้ 3 2 1 หายใจออก หย่อนผ่อนคลาย คางวางเสื่อ